สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแม่หมอไนซ์อีกครั้งหนึ่งใน Channel The Nice HoRo ของแม่หมอไนซ์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ เอาล่ะ วันนี้เราก็มาทำนายดวงนะคะ ชาวราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดลัคนาเมถุนในเดือนเมษายน เดือนนี้ร้อนมากๆ จะเป็นยังไงกันนะคะ ดวงจะร้อนแรงด้วยหรือเปล่านะ เอาล่ะ เป็นตัวแทนชาวราศีเมถุนนะคะ ในการทำนายดวงในครั้งนี้จากไพ่ในครั้งนี้ขอพรพระพิฆเนศค่ะ ขอให้การทำนายดวงในครั้งนี้ถูกต้องแม่นยำเนาะชาวราศีเมถุนในช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะเรียนรู้อะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าใครดวงไม่ดีก็จะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครดวงดีอยู่ก็ช่วยให้ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ จะทำอะไรต้องรัดกุมมากๆเลยสำหรับชาวราศีเมถุนมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กับตัวคุณนะคะ แล้วตัวคุณเป็นคนที่สามารถปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆได้ดีมากเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ใครเนี่ยหยามไม่ได้คุณอาจจะดูเป็นคนเฉยๆ คนที่ไม่มีอะไร แต่ถ้าใครเข้ามาทำให้คุณรู้สึกไม่ดี คุณจะไม่ยอมปล่อยเอาไว้แน่ๆ คุณมีโปรเจกต์อะไร คุณมีงานอะไรที่คุณอยากจะทำ แต่คุณเหมือนคิดแล้วคิดอีกยังไม่กล้าลงมือทำเสียที มันเป็นเรื่องที่แบบว่าอาจจะคิดเรื่องของการตั้งเนื้อตั้งตัว แต่มันก็ยังหาจุดลงเอยไม่ได้จุดที่แบบว่า complete อะค่ะ ในเรื่องของงานเอยอะไรเอย มันก็เลยยังคาราคาซังอยู่ เหมือนคุณจะรอให้มันมีสัญญาณอะไรบางอย่างทำให้คุณ เฮ้ย สิ่งนี้ดีนะ สิ่งนั้นดีนะ เพราะฉะนั้นการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย อาจจะต้องซาวเสียง อาจจะต้องดูฐานลูกค้าหรือความชอบของคนในตอนนั้นๆนะคะ อาจจะถามคนรอบข้าง คนรอบตัว เรื่องของงานต่างๆ สิ่งต่างๆนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุน จะทำอะไร จะลงทุนอะไร ยังรู้สึก ยังหวง ยังงก ยังไม่กล้าลงทุนก็อย่าเพิ่งทำนะ ถ้าจะรอให้มันมีโอกาสดีๆเข้ามา ก็ควรที่จะรอไปก่อนนะคะ คุณมีเกณฑ์เรื่องของการที่จะลงทุน แต่ยังคิดไม่ตกนั่นเอง รอให้มันแบบตกตะกอนเสียก่อนว่าคุณต้องการทำอะไรแล้วรู้สึกโอเคกับมันไหม ลองหาความรู้เพิ่มเติมให้มากขึ้น ลองอ่านอะไรให้มากขึ้น ถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจเอง ก็ควรที่จะต้องปรับปรุงธุรกิจของตัวคุณ อย่าไปงก อย่าไปอะไร เพราะมันเป็นเหมือนการพัฒนาค่ะ เพราะฉะนั้นลองดูเปิดใจรับฟังจะดีนะคะ ส่วน เรื่องของการเงินชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไร เรื่องของการเงินนะคะ ได้เงินค่ะ ได้เงินจากผู้หญิง ได้เงินเข้ามาเรื่อยๆ ได้เงินจากหัวของคุณ ความคิดของคุณ ความคิดดีๆ ความคิดที่มันแหวกแนวนะคะ ความคิดที่มันแบบไม่เหมือนใครนั่นเองนะคะ ระวังเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนิดนึง บางทีใจใหญ่นะ ชาวราศีเมถุน เพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินได้เข้ามาก็ไม่ค่อยมีเก็บสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยเหลือนั่นเองเนาะ เรื่องของการงาน อาจจะต้องปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ ปรึกษาคนผู้รู้นั่นเอง แต่ทำอะไรเนี่ยก็อย่าดื้อ อย่าเอาแต่ความคิดของตัวเอง เพราะบางทีมันก็ไม่ work เสมอไปนะคะ เรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่ คนที่ยังโสดอยู่ก็อยากจะมีใครสักคนที่เข้ามา แต่ไอ้คนที่เข้ามาก็ไม่รู้จะดีไหม เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้คุยอยู่คนเดียว ก็คุยกันไป มันต้องมีสักคนแหละที่ใช่คนของเรา คนที่สามารถทำให้เรามีความสุข ทำให้เราเนี่ย มั่นใจในตัวเขานะคะ อาจจะเจอแบบจากการเดินทาง เจอจากที่ทางไกล เจอจากเพื่อน แนะนำมาให้ อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่านะคะ ความรักคนมีคู่เป็นอย่างไร อย่าเพิ่งใจร้อนตามเดือนนะคะ เพราะว่าเมษาร้อนเหลือเกิน ระวังเรื่องการทะเลาะ การที่แบบ เฮ้ย ฉันจะกินอันนั้นน่ะ ไม่ ฉันไม่กิน อ่ะ แล้วเธออยากกินอะไร ก็แล้วแต่ นะคะ อาจจะทะเลาะกันจากเรื่องเล็กๆน้อยๆได้นะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนทุกท่านให้ใจเย็นๆ อย่าเพิ่ง ทะเลาะกันในช่วงนี้กันแล้วกันเนาะ เรื่องของ โชคลาภ ชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไร เรื่องของโชคลาภ มีโชคจากผู้ที่อายุเยอะกว่านะคะ โชคลาภมาจากผู้ที่อายุเยอะกว่าตัวคุณ ให้ดูไว้นะคะ จะเป็นผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ได้ ให้ดูไว้เนาะ สำหรับชาวราศีเมถุนมีโชคลาภจากผู้ที่อายุเยอะกว่านั่นเอง เอาล่ะ สุขภาพเป็นอย่างไร สุขภาพให้ระวังเรื่องของบาดเจ็บจากที่สูงหกล้มอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มาจากเรื่องของคอเลสเตอรอล กินเยอะ การทานอาหารเยอะ ไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วงนี้อาจจะมีพุงได้นะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนทุกท่าน ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอไนซ์นะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนทุกท่าน ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ฝากช่องไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ